สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel M-LazyTech นะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำการเปลี่ยนภาษานะครับใน Windows 10 นะครับ ปกติเราจะใช้ปุ่มตัวหนอนใช่ไหมปุ่มที่อยู่ข้างบนปุ่มแท็บนะครับที่คีย์บอร์ด ปกติถ้าเรากด แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษนะครับแบบนี้นะครับ กรณีที่คุณกดแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้หรือว่า เหตุการณ์ที่คุณเพิ่งจะติดตั้ง Windows มาใหม่นะครับ หรือว่าติดตั้งจากร้านแล้วเขาลืมตั้งค่าตัวนี้ให้นะครับ มันก็จะกดเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีทำนะครับทำยังไงไม่ยากครับผม ก่อนอื่นนะครับมาคลิกที่ตัวภาษานะครับ ที่ taskbar นะครับมุมขวาล่าง คลิกขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่ตัวนี้ครับ language preference นะครับ เขาก็จะเปิดหน้าต่าง setting ของภาษาขึ้นมานะครับ ให้คุณสังเกตก่อนว่าคุณมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีให้คุณกด add นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ไม่ต้อง add นะครับ ก็ให้ไปที่ คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเจอหน้าตั้งค่าคีย์บอร์ดลักษณะนี้นะครับผม กรณีนี้ให้คุณไปที่ Input Language Hotkey นะครับ ปุ่มนี้นะครับผม คลิกเข้าไป จากนั้นจะเด้งหน้า pop up ขึ้นมานะครับ เป็นหน้านี้นะครับ ในแท็บนี้นะครับ แท็บ Advanced Key Setting นะครับผม Advanced Key Setting แท็บนี้นะ จากนั้นให้ไปที่ตัวนี้ครับ Change Key Sequence นะครับ คลิกเข้าไป กรณีผมเป็นตั้งค่าเป็นตัวหนอนอยู่แล้วนะ ก็คือมันกดเปลี่ยนภาษาได้แล้วนะครับ ของคุณผู้ชมอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ เช่น Control Shift หรืออะไรเงี้ย หรือว่ายังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ให้มาเลือกที่ตัวนี้ครับ Grave Accent นะครับ หรือว่าเป็นตัวหนอนที่เขาวงเล็บไว้นะครับ โอเค เมื่อคุณติ๊กเลือกตัวนี้แล้วนะครับ ให้คุณกดที่โอเคนะครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาลองใช้งานดูนะครับ กดที่คีย์บอร์ดนะครับ กดตัวหนอนที่คีย์บอร์ดเขาก็จะทำการเปลี่ยนภาษานะครับ สลับระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับอ๋อผมแถมให้ นิดนึงครับ ก่อนจบนะครับ กรณีที่คุณอยากให้ ภาษาเนี่ยมันไม่สลับ นะครับ ก็คือเช่นว่าเราเปิดโปรแกรม 2 ตัวนะครับ เช่น เปิด Word กับเปิด Line นะครับ เช่นว่าเราตั้งค่าภาษาไทยอยู่ในโปรแกรม Line นะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไป ทีนี้เรากลับมาที่โปรแกรม Word นะครับ เขาก็จะยังยึดโยงกับ โปรแกรมที่เราตั้งค่าตอนพิมพ์ในโปรแกรม Word ไว้นะครับ ก็คือ ภาษานั้นจะไม่ถูกใช้ ทั้งระบบนะ คือเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนภาษากลับไปกลับมานะครับ เช่นว่าเราพิมพ์ภาษาไทยอยู่ใน Line เราสลับมาอีกโปรแกรมหนึ่ง แล้วสลับกลับไปที่ Line อีก มันก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะ เราไม่ต้องกดเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าคุณต้องการแบบนั้นนะครับ ให้คุณติ๊กเลือกคำสั่งนี้นะครับ Let me use different input method for each app window นะครับ ก็คือให้คุณติ๊กเลือกตรงนี้ แต่ default เนี่ย default ของมันมันจะไม่ติ๊กนะ มันก็คือ คุณใช้ภาษาไหนอยู่ มันก็จะใช้ภาษานั้นกับทุกโปรแกรมที่เปิดอยู่นะ ก็ถ้าคุณอยากได้แบบที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ โปรแกรมไหนภาษาไหนก็คือตัวนั้นไปเลย ไม่ต้อง ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ก็ให้คุณติ๊กเลือกตัวนี้นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม สำหรับใครที่คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาด เทคนิควิธีใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือว่าสมาร์ทโฟนดีๆนะครับ จาก Channel M-LazyTech นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ